ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับคนไทยนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่เคยติดเชื้อ COVID-19 และได้ทำการรักษาอาการจนหายเป็นปกติ ซึ่งในบางรายนะคะ อาจยังมีความต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับการดูแลตนเอง หลังติดเชื้อ COVID-19 ในมิติต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของปอดนะคะ ที่ได้รับความเสียหาย รวมไปถึงอาการอื่นๆนะคะ ซึ่งเป็นผลกระทบระยะยาวต่อสุขภาพของผู้ที่เคยป่วย หรือที่เรียกว่า Long COVID ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ประเทศไทยยังไม่มีหน่วยงานที่มีข้อมูล หรือว่ามีศูนย์การให้บริการด้าน COVID-19 เฉพาะด้านอย่างครบวงจร และด้วยเหตุนี้เองนะคะ ทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นำโดยเภสัชกรหญิงอาทิรัตน์ จารุกิจพิพัฒน์นะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ จึงได้เกิดแนวความคิดในการเปิด Bumrungrad COVID-19 Recovery Clinic หรือที่เรียกว่าคลินิกฟื้นฟูสุขภาพผู้ป่วย COVID-19 โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ด้วยการบริการที่ครอบคลุมทุกความต้องการเกี่ยวกับ COVID-19 นะคะ ภายใต้คอนเซปต์ Bumrungrad COVID Solution เพื่อให้ผู้ป่วยในกลุ่มผู้ติดเชื้อและก็กลุ่มลองโควิดนะคะ สามารถกลับมามีสุขภาพที่ดีได้อย่างปกติ โดยได้จัดงานเปิดตัวผ่านระบบออนไลน์ทาง Facebook แล้วก็ระบบ Zoom ไปเมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมา พร้อมด้วยนายแพทย์สุธรชุตินิยมการนะคะ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ นายแพทย์เดชจงนรังสินนะคะ แพทย์ผู้ชำนาญด้านเวชบำบัดวิกฤตโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ และนายแพทย์วิวัฒน์วงศ์ศิริศักดิ์นะคะ อายุรแพทย์ทั่วไปโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ เข้าร่วมงานพร้อมให้ข้อมูลแล้วก็รายละเอียดของการทำงานของคลินิกภายในงานนี้อีกด้วย
ก็บำรุงราษฎร์เองจากการที่เราสั่งสมองค์ความรู้ แล้วก็มีประสบการณ์ในด้านการรองรับการรับมือ COVID-19 นี้เราก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องช่วยเหลือประชาชนทั่วไป แล้วก็ผู้ป่วยทั้งผู้ที่ติดเชื้อ แล้วก็ผู้ที่หายจากการติดเชื้อแล้วทุกๆคนนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อ1.5 ล้านก็หายจากการติดเชื้อ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็มีอีกจำนวนถึงประมาณ1,300,000กว่าคนเนี่ย เราจะจัดตั้งคลินิกอะไรขึ้นมานะคะ วันนี้เราจะแถลงข่าวในเรื่องของบำรุงราษฎร์ COVID-19 Recovery Clinic นะคะ ซึ่งจะมีคอนเซปต์ในเรื่องของ COVID Solution อยู่ 3 คอนเซปต์ใหญ่ ๆ ด้วยกัน คอนเซปต์ที่ 1 ก็คือเรื่องของ Now Normal COVID Solution เราจะอยู่กับ โควิดอย่างนี้ไปได้อย่างไรนะคะ พฤติกรรมในหลาย ๆ คนอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ทุกคนจะต้องมีการดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ ใส่แมสล้างมือบ่อย ๆ นะคะ แล้วเราจะต้องมีวัคซีนพาสปอร์ตนะคะ ในการที่เราจะบินไปต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งบางทีตอนนี้ เวลาที่เราจะไปทานอาหาร เราจะไปต่างจังหวัด ก็จะมีหลาย ๆ ร้านเนี่ยจะต้องดูว่าเรามี การฉีดวัคซีนหรือยังนะคะ แล้วยังไม่พอเรายังได้สิทธิพิเศษอีกบางคนก็ได้ให้เสนอ discount สำหรับผู้ได้รับวัคซีนแล้วนะคะ นั่นก็คือคอนเซปต์แรกนะคะ คอนเซปต์ที่ 2 ก็คือ Fighting COVID Solution สำหรับผู้ที่ติดเชื้อแล้วตอนนี้ก็ไม่ต้องมีความหวาดกลัวนะคะ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เองมีความพร้อมนะคะ ที่จะดูแลท่านเป็นอย่างดีนะคะ จะเห็นว่าผู้ป่วยที่เข้ามาเนี่ยเราดูแลเป็นอย่างดี เรามีการจัด Facility ไม่ว่าจะเป็นการจัดแยกระหว่างโควิดผู้ป่วยติดเชื้อโควิด ผู้ป่วยที่เป็นปกติ ICU ที่มีความเชี่ยวชาญ มีความพร้อมด้านของเครื่องมือนะคะ ที่จะดูแลผู้ป่วยให้พ้นจากภาวะวิกฤตได้นะคะ แล้วก็คอนเซปต์สุดท้ายก็คือ Recover COVID Solution นะคะ ก็จะดูว่าหลังจากที่คนไข้ป่วยเป็นโรคโควิดแล้วหายแล้วเนี่ย ทุกๆท่านจะคุ้นชินมากกับคำว่า Long COVID หรือว่า Post COVID Syndrome นะคะ ซึ่ง ต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นอาการที่ผู้ป่วยซึ่งหายแล้วก็ยังมีอาการคล้ายๆ ยังมีอาการอ่อนเพลีย บางคนก็จะมี กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ มีอีกหลายๆโรคซึ่งเราก็คิดว่ามันเกิดจาก post COVID effect นะคะว่าแล้วตรงนี้เราจะดูแลตัวเราเองอย่างไรนะคะ คาดว่าคงมีหลายๆท่านซึ่งประสบปัญหานี้อยู่ แล้วก็ไม่รู้จะหันไปพึ่งพาอาศัยที่ไหนนะคะ ณ วันนี้ในทุกๆกลุ่มนะคะ ทั้งผู้ป่วยที่แข็งแรงดี ผู้ป่วยที่เป็นโรคโควิดอยู่ หรือผู้ป่วยที่หายแล้ว สามารถมาใช้บริการที่บำรุงราษฎร์ COVID-19 Recovery Clinic ได้นะคะ เราพร้อมเสมอที่จะเป็น Health Partner ที่ดีนะคะ ที่จะอยู่เคียงข้างประชาชนตลอดไปค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนนะคะ 1378 ได้เลยนะคะ